พร้อม 3 2 1 ครับ
ตรงหน้าประหยัด ยกอก ได้นำกำลังพลข้าราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคีเครือข่ายมาเข้าที่รวมพล 57 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
และในลำดับนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกไพศาลนันตารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
พลตำรวจโทประจวบวงสุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีวันหยุดราชการต่อเนื่องกันหลายวัน โดยในห้วงเวลาดังกล่าวจะมีพี่น้อง ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อร่วมทำบุญในวันสงกรานต์ตามประเพณีไทย ซึ่งอาจจะมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีหรือมิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุในลักษณะต่างๆเป็นห้วงเวลาที่มีการเดินทางเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาความไม่สะดวกในการสัญจร ในการป้องกัน การเกิดปัญหาอาชญากรรม ในการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร การออกตรวจสถานบริการ สถานประกอบการสถานีขนส่งและสถานที่ท่องเที่ยว
มาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในวันนี้ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ปลอดจากอาชญากรรมเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวตามประเพณีสงกรานต์อย่างมีความสุข อันจะส่งผลให้ประชาชนมีความสุขจากการท่องเที่ยว และ ประเพณีที่ดีงามพระธาตุดอยสุเทพบารมีครูบาเจ้าศรีวิชัย ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แสดงความเคารพผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขบวนที่1ครับเป็นขบวนสายตรวจ จราจรกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและแก้ไขปัญหาจราจร โดยเฉพาะยิ่งใน ตำรวจในสถานีตำรวจอำเภอเมืองเชียงใหม่สี่มุมเมืองสภ.หนองตอสภ.แม่ออนสภ.สันป่าตองครับสภ.ดอยสะเก็ดนะครับสภ.แม่โจ้นะครับและสายตรวจเทศกิจนะครับจากเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ ครับขอขอบพระคุณครับท่านประธานในพิธี
ต่างๆที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับเป้าหมายของเราก็คือการลดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับตาม การรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ
ขอบคุณมากนะ
มากที่สุดนะครับให้ได้น้อยที่สุดนะครับ10 คนนะครับ10 รายนะครับเราจะพยายามลดตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ให้ได้นะครับ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งทุกปีนะครับ
เอา เริ่มแถว
ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับเมืองภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ของเรา นะครับด้านทางรัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นะครับก็มีความห่วงใยในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนรวมทั้งทั่วประเทศนะฮะ ก็จึงได้สั่งการให้สำนักงานแห่งชาตินะครับให้ ระดมสรรพกำลังทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆอำนวยความสะดวก การจราจรให้กับพี่น้องประชาชนให้เดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวอย่างมีความปลอดภัยและมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
จะมีการฝากเตือนประชาชนยังไงบ้างครับท่าน
ครับก็ในทุกปีนะสิ่งที่ เราอยากจะฝากพี่น้องประชาชนก็ในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเทศกาลซึ่งมีคนใช้รถใช้ถนนจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะขับรถเร็วก็ดีขับรถในขณะดื่มมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ดีเนี่ยต้องขอให้พี่น้องประชาชนที่ใช้รถถนนเนี่ยนะครับต้องอย่าพึงกระทำโดยเด็ดขาดทางเจ้าที่ทุกภาคส่วนจะมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายด้วยความเคร่งครัด นะครับในช่วงเทศกาลซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่พวกเราต้องการกลับมาภูมิลำเนาและท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขและก็มีความปลอดภัยครับ
นะครับเกี่ยวกับสถานบันเทิงที่ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราให้เปิดยังไงบ้างท่าน
ก็เปิดตามกฎหมายปกติครับ ครับ
และการเล่นน้ำอะไรครับท่าน
เล่นน้ำซึ่งเป็นมาตรการที่ทางสบคและรัฐบาลเขากำหนดห้ามอยู่แล้วในช่วงนี้เนื่องจากการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ